5 ข้อเสียนะครับของการลดความอ้วนเร็วเกินไป ผมไม่ได้มาพูดให้ตกใจนะ แต่ว่าอย่างนี้ ข้อเสียข้อแรกคือคุณเตรียมทำใจไว้เลยว่า ถ้าคุณผอมเร็วติดต่อกัน 3 เดือน เสื้อผ้าทั้งตู้คุณจะใส่ไม่ได้แล้ว หรือใส่ได้ก็ไม่สวย ข้อที่ 2 คืออาหารการกินเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนไปตลอดชีวิตเลยนะ เพราะจากงานวิจัยพบว่ามันเป็นไปไม่ได้ ที่คุณจะลดความอ้วนแค่ 3 เดือน ลดไป 12 กิโล แล้วหลังจากนั้นคุณกลับมากินปกติ แล้วคุณจะไม่อ้วนเป็นไปไม่ได้ เพราะเขามีงานวิจัยบอกเลยว่า ใครก็ตามที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ บวกกับคุมอาหารสม่ำเสมอ คนนี้จะลดความอ้วนได้เกิน 6 ปีสบายๆเลย แต่จะมีคนส่วนหนึ่งที่พอลดความอ้วนแล้วถึงเป้าแล้วเขากลับไปกินเท่าเดิมเลยนะเขากลับไปอ้วนเหมือนเดิม บางคนเคยออกกำลังกายมาตลอดเลย พอผอมลงถึงจุดหนึ่งแล้วหยุดออกกำลังกายเขากลับไปอ้วนเหมือนเดิมเลยครับ เพราะว่าการออกกำลังกายกับการคุมอาหารนะทุกคน มันจะต้องอยู่กับเราเป็นแบบเขาเรียกว่าอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ข้อที่ 3 คือขาดสารอาหาร อันนี้มีงานวิจัยเลยนะ เขาบอกมีงานวิจัยสรุปแล้วเขาบอกว่าโดยเฉลี่ยของคนที่ตัดแคลอรี่อาหารไปครึ่งหนึ่งหรือทำ ketogenic diet ทำ Atkins diet หรือว่าทำ IF แบบตัดไปมื้อหนึ่ง2มื้อเนี่ยเขาพบว่าสารอาหารจะไม่ได้ขาดทั้งหมด อาหารส่วนใหญ่ที่หายไปจะเป็นอาหารกลุ่ม micronutrition เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่นะที่ลดเนื้อสัตว์ลงนะครับอาจจะขาดวิตามิน B7 คนที่ลดเนื้อสัตว์ลงส่วนใหญ่จะขาดวิตามิน D3 ดังนั้นวิตามิน B7 กับวิตามิน D3 เนี่ยถ้าใครก็ตามทานไข่ทุกวันมักจะไม่ขาด แต่ถ้าใครก็ตามบอกว่าไม่ได้ทานไข่ทุกวัน ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ทุกวัน ไม่ได้ทานอาหารกลุ่มที่มีวิตามิน D3 กับ B7 ทุกวันเนี่ยแนะนำหยอด New CB ไว้จากปกติกระปุกหนึ่งทานได้ 1 เดือน ราคาเต็มคือ 650 บาท ผมลดให้พิเศษนะ เหลือเพียง 590 บาท ข้อที่ 4 นะครับ ที่เจอแล้วหลายคนอาจจะไม่รู้ไปรู้อีกทีนึงคือที่หลังเลย เขาบอกว่าโดยปกติแล้วอ่ะคนอ้วนก็จะมีโอกาสเกิดนิ่วในถุงน้ำดีอยู่แล้ว เขาบอกว่าคนที่อ้วนเนี่ยนิ่วในถุงน้ำดีจะเกิดง่ายกว่าคนผอมอยู่แล้ว แต่เขาบอกว่าการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีจะเพิ่มขึ้นอีกในคนที่ลดความอ้วนเร็ว ดังนั้นคนอ้วนมีปัจจัยในการกระตุ้นเกิดนิ่วในถุงน้ำดีแล้ว คนอ้วนลดความอ้วนเร็วกว่า 4 กิโลกรัมใน 1 เดือน ก็จะกระตุ้นการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีเพิ่มขึ้นอีกกว่าคนอ้วนปกติอีกนะครับ ข้อที่ 5 มีส่วนหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยลดลง ฮอร์โมนไทรอยด์ที่ลดลงคือฮอร์โมน T3 อันที่ 2 ของข้อ 5 ก็คือเขาพบว่าอัตราการเผาผลาญจะลดลง อันนี้ตรงไปตรงมานะ กินเยอะอัตราการเผาผลาญมาก แต่พอเรากินน้อยลงอัตราการเผาผลาญก็จะลดลงตามลำดับอยู่แล้ว อันนี้คือเกิดขึ้นทุกคนนะ ใช้คำว่าเกิดขึ้นทุกคน ทุกคนที่ลดความอ้วนไม่ว่าจะเร็ว หรือไม่ว่าจะลดความอ้วนแบบช้าในระยะยาวอัตราการเผาผลาญจะลดลงนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องคุมอาหารตลอดชีวิตทำไมเราต้องออกกำลังกายตลอดชีวิตเพราะว่าอัตราการเผาผลาญมันลดลงจากการที่เรากินลดลงดังนั้นไม่ออกกำลังกายก็ไม่ได้ไม่คุมอาหารก็ไม่ได้ไม่งั้นโยโย่กลับไปอ้วนกว่าเดิมอันที่3ที่ไม่ได้ให้ทีมงานเขียนหัวข้อคือเกิด sarcopenia เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดน้ำหนักกล้ามเนื้อจะหายไม่มากก็น้อยแต่บางคนบอกว่าแล้วถ้าเราไม่ลดน้ำหนักจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลดเฉพาะไขมันแต่ไม่ลดน้ำหนักน้ำหนักจะนิ่งเลย บางคนน้ำหนักเพิ่มด้วยเพราะว่าเพิ่มกล้ามเนื้อดังนั้นใครก็ตามที่รักษากล้ามเนื้อไว้ กล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้นแทนที่ไขมันที่หายไปพอกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นไขมันลดลงน้ำหนักเลยนิ่งหรือบางคนน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นใครที่โฟกัสที่น้ำหนักลดลงยังไงก็ต้องกล้ามเนื้อฝ่อแน่นอนเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นโดยปกติอยู่แล้วดังนั้นถ้าใครตั้งใจลดเฉพาะไขมันอย่างเดียวจงหยุดชั่งน้ำหนักเลยแล้วก็ไปวัดสัดส่วนวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันวัดกล้ามเนื้อโดยใช้เครื่อง Body Composition อันเนี้ยจะชั่งน้ำหนักแล้วไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักที่ลดลงแต่จะเห็นชัดเจนเลยว่ากล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นไปพร้อมกับไขมันลดลงจากเครื่อง Body Composition อ่ะ